เอ่อทุกอย่างเมื่อเวลาผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะก็คือก็อาจจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะเราก็คือทำหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ลูกเป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยุ้ยหรือว่าพี่น้องคนอื่นๆก็ช่วยกันดูแลคุณพ่อดูแลทุกคนดูแลกันในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
กลับมาทำงานด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะหมายถึงคุณพ่อใช่ไหมคะคุณพ่องานแน่นมากค่ะเพราะว่าเคยบอกว่า พ่อหยุดเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยปีเนี้ยยุ้ยรู้สึกเลยว่าพ่อแบบเวลาสังเกตเวลาพ่อเดินอ่ะพ่อแบบช้าลงจะแบบไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคุยว่าพ่อลองหยุดไหมอะไรเงี้ย พ่อก็บอกว่าถ้าพ่อหยุดพ่ออยู่ไม่ได้นะคือด้วยความที่พ่อทำงานมาตั้งแต่เล็กๆทำงานมาตั้งแต่เด็กเข้าวงการตั้งแต่อายุน้อยอะไรเงี้ยพ่อมีความสุขเวลาพ่อออกไปกองถ่ายได้ไปเจอกับทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะพ่อก็จะแบบเหมือนได้ยิ้มได้หัวเราะได้คุยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะเรายังขับรถเองด้วยปะคะ
ขับเองค่ะ
นะ
เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
อย่างเวลาคุณพ่อขับรถอะไรเงี้ยเป็นห่วงคุณพ่อไหมครับ
เป็นห่วงมากค่ะเพราะว่าเวลาขับรถคุณพ่อคือแบบ โอ้โหตอนหนุ่มๆก็คือขับซิ่งมาก
นักซิ่ง
ตอนนี้ก็คือถ้านั่งไปด้วยเนี่ยก็จะพ่อคะใจเย็นพ่อใจ คือจะต้องคอยบอกตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาพ่อจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครขับให้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณพ่อจะเป็นคนที่แบบรู้ทางเยอะแล้วก็จะแบบคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าไปทางนี้ตรงไหนตรงไหนแล้วเขาจะคล่องของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไปทางไหน เหยียบเท่าไหร่ครับพ่อรองถ้ารถว่าง
เมื่อก่อนนะโอ้โหเมื่อก่อน ทะลุมากเลยอะแต่
ๆทะลุมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือเอาจริงๆคือเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ยุ้ยขับรถมายุ้ยก็ไม่เคยขับเร็วเท่าพ่อเลยนะคะเพราะว่าคุณพ่อก็คือแบบเหมือนเมื่อก่อนเขาก็คือแบบขับรถเร็วอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือลดลงมาเยอะแล้วเพราะว่าถ้านั่งไปด้วยเนี่ยจะมีเสียงมาตลอดทั้งลูกทั้งหลานเลย
อืม
เบาหน่อย
พ่อคะพ่อคะพ่อคะร้อยยี่สิบแล้วค่ะพ่อคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อย่างเวลาเขาเลิกดึกๆอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบมีคนไปช่วยขับหรืออะไรไหมแบบ
มีค่ะมีค่ะก็จะสลับกันไปลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปสลับกันไปดูค่ะ
แต่ที่สำคัญคือไม่ยอมให้ใคร มาแบบ มาขับแทนมาขับให้
มีบ้างค่ะหลังๆเนี่ยถ้าไม่ค่อยไหวเพราะว่าบางทีถ้าถ่ายละครเลิกดึกอะไรเงี้ยค่ะก็คือบางทีแบบตาบางทีก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่า
อืม
<laughs> คุณรองเนี่ยคือแบบอันดับหนึ่งเรื่องความดื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ว่าพูดอะไรไปก็จะแบบ
อ่าใช่ ไม่
พ่อทำได้พ่อสบายมากอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ในสายตาลูกเราก็ห่วงเนาะ
ใช่คือคุณพ่อเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ ไม่เกิดอะไรขึ้นมาจริงๆเวลาป่วยก็เหมือนกันค่ะถ้าไม่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆอะไรพูดยังไงก็ก็ไม่ฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อ
ยังขับรถนี่ตอนนี้ใครไปช่วยพ่อขับอะไรเงี้ยค่ะพี่ยุ้ย
มีมีแบบสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้พ่อรองกี่เรื่องคะละคร
หูยเยอะนะคะ
ว่าเราบอกให้ขายทีละเรื่องพอ
พ่อคุณพ่อเขารับงานเองค่ะอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อเขาจะรู้ว่าตรงไหนเขาไหวหรือไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบ สามสี่เรื่องหรือมากกว่านี้ยังไม่ทราบเลยอะค่ะจริงๆมีงานตลอดค่ะ
คือไปทุกวันออกทุกวัน
อื
ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆอะอยากจะให้คุณพ่อพักแต่คุณพ่อไม่ยอมใช่ค่ะ
ไม่ยอม
คือคุณพ่อเขายืนยันว่าคือยังไงก็คือแสดงไปจน
คุณพ่อยืนยันว่าการออกไปทำงานของพ่อคือความสุข
อืม
แล้วการที่พ่อได้ไปเจอคนได้ไปถ่ายละครก็คือความสุขของพ่ออะไรเงี้ยเพราะว่าก็เวลาเห็นเวลาที่พ่ออยู่บ้านเหมือนกันนะคะเวลาที่อยู่บ้านแล้วเวลาหลานไม่อยู่
ความสุขของเขา
พ่อก็จะนั่งแบบ หงอยๆเงียบๆเหมือนกันอันนี้ก็คือเรื่องจริงแต่เวลาพ่อไปกองถ่ายพ่อก็จะคุยก็จะมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
หน่อย
ฝากผู้จัดนะคะว่าไปกองไหนก็ฝากคุณพ่อหน่อย
ดูแลเขา
โทรไปค่ะบอกตลอดเลยค่ะอะไรเงี้ยแต่ก็จะชอบแบบโอ๊ยไม่ต้องไม่ต้องให้ใครมาดูอะไรเงี้ยอย่างบางทีก็จะแบบเดี๋ยวพ่อไปถ่ายเรื่องนี้เดี๋ยวให้คนนี้ไปด้วยนะนู่นเนี่ยไม่ต้องอุ้ยกองนี้ดูแลพ่อดีมากเลยอะไรเงี้ยคือทุกคนในกองก็จะน่ารักกับคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ อย่างสุขภาพพ่อรองเนี้ยค่ะเรา
แต่อย่าง
ค่ะ
ต้อง recheck หรือว่าดูแลอะไรเป็นเรื่องพิเศษไหมครับพี่
คุณพ่อเช็คอยู่ตลอดนะคะจริงๆก็คือช่วงก่อนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลก็จะมีเรื่องของแบบเหมือนกระเปาะในลำไส้ที่พอพอแตกแล้วเหมือนพอเลือดออกข้างในเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนพอคนเลือดออกเยอะๆเขาก็จะแบบหมดแรงเหมือนช็อกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องคอยไปเช็คตรงนั้นตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ คือจุดนั้นก็ต้องเช็คเช็คเรื่อยๆตั้งแต่ตอน
เช็คตลอด ล่าสุดที่เข้าโรงพยาบาลค่ะ
หลายอ่าใช่ครับ
อย่างอย่างเรื่องบทหรืออะไรเงี้ยพ่อก็คือจำได้แม่นปะ
หุยบทพ่อจำแม่นมากเลยค่ะคือพ่อบางทีในยยุ้ยยังถามพ่ออยากเคยเล่นละครกับพ่อล่าสุดก็เล่นละครกับพ่อใช่ไหมคะแล้วบทพ่อยาวเป็นหน้าเลยอะค่ะ
วันนี้
แล้วก็พอถ่ายปุ๊บพ่อก็คือแบบเทคเดียวผ่านก็แบบทุกคนก็จะแบบพ่อไปท่องตอนไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่บ้านอ่ะ ก็ไม่เห็นพ่อท่องบทนะคะแต่พ่อไปนั่งแบบไม่รู้พ่อใช้เวลาตอนไหนในการแบบท่องบทแต่ว่าคือเหมือนคุณพ่อเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ที่จะจำอะไรได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะก็อิจฉาเหมือนกันนะคะ
อืม
โอเค
<laughs> หรือว่าไม่คิด
ไม่คิดเลยค่ะคุณพ่อไม่คิดที่จะเกษียณแน่นอนเพราะอย่างที่บอกว่าพูดคุยแล้วว่าว่าหยุดเถอะอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบอยากให้อยู่บ้านพักผ่อนแต่เราก็ได้ฟังคำพูดคุณพ่อแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้เห็นกับตาแล้วว่าเวลาคุณพ่ออยู่บ้านกับไปทำงานเนี่ยบางที พ่อไปทำงานแล้วพ่อมีความสุขอะไรเงี้ยว่าอยู่บ้านเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าอยู่รวมกันเนี่ยคือพ่อก็จะมีความสุขแต่ว่ามันน้อยมากที่จะได้เวลาชนกันครบทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเพราะต่างคนก็ต่างไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะหลานก็ไปโรงเรียนแต่ถ้าหลานกลับมาจากโรงเรียนนะพ่อก็จะได้แบบ
ค่ะ ก็ยังตามใจหลานอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
happy หน่อย ตามใจอยู่เหมือนเดิมค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ